ครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับพี่ๆเอ่อพระเครื่องเล่นแค่ชอบนะครับ วันนี้มาเปิด อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ องค์ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับพี่ๆบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ รายการนี้นะครับ หนึ่งร้อย บาททุก องค์นะครับพี่ๆ บวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ เอ่อช่องทางการติดต่อก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ นี่นะครับพระเครื่องเล่นแค่ชอบนะครับ สนใจนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนะครับที่ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง แปด นะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับพี่ๆนี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ชอบสนใจองค์ไหนรายการไหนนะครับพี่ๆทักทายผ่านไลน์กันเข้ามาได้นะครับยังไงผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมอยู่นะครับ ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับพี่ๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ และก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการจัดทำคลิปวิดีโอใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันที่รายการแรกเลยนะครับพี่ๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับพี่ๆ หนึ่งร้อย บาทนะครับทุกรายการนะครับบวกค่าจัดส่งบ้านละ ห้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับพี่ๆเออเป็นเหรียญนั่งพานนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญนั่งพานนะครับหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกันไหลนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเหรียญกันไหลนะครับ กันไหลสวยนะครับพี่ๆกันไหลสวยๆเลยนะครับเดิมๆนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพี่ๆต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สองนะครับนี่นะครับรายการที่สองเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพี่ๆนี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่นะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังมีกาวัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพี่ๆรายการที่สองนะครับต่อไปเป็นรายการที่สามนะครับ นี่นะครับรายการที่สามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อสดนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่สามนะครับต่อไปเป็นรายการที่สี่นะครับพี่ๆรายการที่สี่อ่านี่นะครับ รายการที่สี่เป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นยันนะครับ นี่นะครับ รายการที่สี่นะครับรายการนี้นะครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับต่อไปเป็นรายการที่ห้านะครับพี่ๆรายการที่ห้านะครับนี่นะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับนี่นะครับพระซุ้มกอนะครับ นี่นะครับพิมพ์กลางนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับพี่ๆต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่หกนะครับ นี่นะครับรายการที่หกเป็นพระมเหสวนนะครับพี่ๆนี่นะครับพระมเหสวนนะครับ เอ่อองค์นี้เป็นกุวัดพระศรีนะครับจังหวัดสุพรรณนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับพี่ๆมเหสวนพิมพ์กลางนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับพี่ๆรายการที่เจ็ดเป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระสมเด็จวัดเกศนะครับ นี่นะครับพี่ๆ เกศชโยนะครับนี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่แปดนะครับ อ่านี่นะครับรายการที่แปดเป็นพระเนื้อผงนะครับนี่นะครับหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ต้องเป็นเนื้อผงพญาไม้ผุนะครับ นี่นะครับเนื้อผงพญาไม้ผุนะครับหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะครับพี่ๆรายการที่เก้านี่นะครับเอ่อเป็นพระ ชัยวัฒน์นะครับพี่ๆเป็นพระชัยวัฒน์นะครับท่านเจ้ามานะครับพี่ๆนี่นะครับ พระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามานะครับวัดสามปื้มนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่เก้านะครับต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่สิบเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับนี่นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่นะครับพี่ๆ นี่นะครับ เป็นฐานคู่บางขุนพรหมนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆอ่ะนี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับนี่นะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับเหรียญนี้ นี่นะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกไว้นะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่ดูนะครับ นี่นะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ สิบสองนะครับพี่ๆรายการที่สิบสองนี่นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบสามนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเหรียญนี้ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับนี่นะครับตอกโทตอกโค้ดที่สังคตินะครับ นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่สิบสี่เป็นพระขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระขุนแผนบ้านกลางนะครับองค์นี้เป็นพายเดี่ยวนะพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับเป็นพายเดี่ยวนะครับพี่ๆองค์นี้ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบห้านะครับ นี่นะครับรายการที่สิบห้าเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่สิบหกนะครับเป็นพระพิมพ์ห้าเหลี่ยมหลวงปู่ภูนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับพี่ๆเป็นหลวงปู่ภูนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนี่นะครับ เอ่อเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับตัดช่อตะไบหยาบนะครับพี่ๆนี่นะครับต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับอ่ารายการที่สิบแปดนะครับ เอ่อเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆเหรียญฝังพัดนะครับหลวงปู่ทิมนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆเหรียญนี้นี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับอ่ารายการที่สิบแปดนี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้ออกวัดห้วยเขนนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดห้วยเขนนี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนี่นะครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับ นี่นะครับซื้อองค์นี้นี่เหมือนแถมไปอีกองค์เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับนี่นะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับเออเป็นเหรียญ หลวงปู่ศรีนะครับวัดสแกนะครับพี่ๆ เอ้ยไม่ใช่นะครับหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ นี่นะครับเหลี่ยมกรอบพลาสติกไปแล้วนะครับพี่ๆเหรียญอายุยืนนะครับหลวงปู่ศรีนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเหรียญนี้ นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่ยี่สิบสามเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับฐานแซมวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระกริ่งนะครับ นี่นะครับพระกิ่งนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพระกิ่งนะครับพี่ๆต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญพระเจ้าตากสินนะครับ นี่นะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบห้านะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบหกนี่นะครับเป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับพี่ๆขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่นะครับ ขุนแผนเคลือบนะครับกรุวัดใหญ่นะครับ นี่นะครับพี่ๆต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆนี่นะครับเลี่ยมขอบพลาสติกไว้นะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับรุ่นสร้างบารมีนะครับนี่นะครับมีต่อโคนนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบแปดนี่นะครับเออเป็นพระหลวงปู่ศุขนะครับนี่นะครับตรงนี้เป็นเนื้อชินนะครับพิมพ์สองหน้านะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับนี่นะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่นะครับ พระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับพี่ๆพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบนะครับ นี่นะครับรายการที่สามสิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ ขี้ตานะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับรายการที่สามสิบนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับพี่ๆรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับ เลี่ยมขอบพลาสติกไว้นะครับพี่ๆพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับเหรียญนี้นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสองนะครับ นี่นะครับรายการที่สามสิบสองเป็นพระปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับพี่ๆต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะครับ นี่นะครับรายการที่สามสิบสามเป็นพระ เนื้อผงนะครับขุดสระเล็กนะครับหลวงปู่เผือกนะพี่ๆนี่นะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ขุดสระเล็กนะครับพี่ๆนี่นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่นะครับนี่นะครับรายการที่สามสิบสี่เป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆนี่นะครับฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ นี่นะครับด้านหลังมีกาวัดนะครับ นี่นะครับพี่ๆรายการที่สามสิบสี่นะครับต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้านะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่สามสิบห้าเป็นพระรอดลำพูนนะครับพี่ๆนี่นะครับพระรอดลำพูนนะครับ รายการที่สามสิบห้านะครับต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่สามสิบหกเป็นพระหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ นี่นะครับรายการที่สามสิบหกนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่สามสิบเจ็ดเป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะพี่ๆนี่นะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบแปดนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่สามสิบแปด เป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆนี่นะครับพระผงสุพรรณนะครับรายการที่สามสิบแปดนะครับ นี่นะครับต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้านะครับพี่ๆนี่นะครับรายการที่สามสิบเก้าเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับรายการที่สามสิบเก้านะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบนะครับนี่นะครับรายการที่สี่สิบ เป็นชินราชหลวงพ่อโมนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นชินราชหลวงพ่อโมนะครับ วัดสามจีนนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินนะครับพี่ๆนี่นะครับ เนื้อชินนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ สี่สิบนะครับพี่ๆรายการที่สี่สิบอ่านี่นะครับ รายการที่สี่สิบเป็นพระปิดตานะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับหลวงพ่อแก้วพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนี่นะครับพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะครับหลวงพ่อแก้วพิมพ์เล็กนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสองนะครับนี่นะครับรายการที่สี่สิบสองเป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับพี่ๆนี่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆบางขุนพรหมนะครับนี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ สี่สิบสามนะครับนี่นะครับรายการที่สี่สิบสามเป็นจอบเล็กนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับต่อไปจะเป็นรายการที่ สี่ สิบสี่นะครับนี่นะครับรายการที่สี่สิบสี่นี่นะครับเป็นพระ เนื้อผงพิมพ์ ซุ้มรัศมีนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะครับเนื้อผงพิมพ์ซุ้มรัศมีนะครับรายการที่สี่สิบสี่นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบห้านะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่สี่สิบห้าเป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับพี่ๆนี่นะครับสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ รายการที่สี่สิบห้านะครับพี่ๆนี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะครับ <coughs> นี่นะครับรายการที่สี่สิบหกเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆพระปิดตายันยุ่งนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ องค์นี้เป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่นะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่ๆ รายการที่สี่สิบหกนะครับรายการนี้นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับรายการที่สี่สิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ สี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะครับพี่ๆรายการที่สี่สิบแปด เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆสมเด็จปีรันนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นพระสมเด็จปีรันนะครับ นี่นะครับพี่ๆรายการที่สี่สิบแปดนะครับต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะครับพี่ๆ <coughs> นี่นะครับรายการที่สี่สิบเก้า เป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับพี่ๆบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการที่สี่สิบเก้านะครับรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะครับใน อี พี นี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ อ่าพระเครื่องเล่นแค่ชอบนะครับวันนี้ มาใน อี พี ที่ยี่สิบเก้านะครับพี่ๆหนึ่งร้อยบาททุกรายการนะครับมีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับพระเครื่องเล่นแค่ชอบนะครับ สนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนะครับที่ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง แปดนะครับพี่ๆ <coughs> มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆชอบสนใจองค์ไหนรายการไหนนะครับสามารถทักทายผ่านไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ยังไงผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมอยู่นะครับ ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับและก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับพี่ๆ ในการจัดทำคลิปวิดีโอใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันครับสวัสดีครับ